สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์ด้วยนะครับผม เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้มีเมนูมานำเสนอนะครับ วันนี้นายก็จะพาทุกท่านมาทำเมนู ต้มหอยโข่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบแล้วก็ดูวิธีการทำกันเลยครับ ครับทุกท่านครับสำหรับวัตถุดิบของเราวันนี้ครับผม เริ่มจากหอยโข่งกันเลยครับ ไซส์กำลังสวยๆเลยครับผมกำลังกินเลยนะครับ ตอนนี้นายก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ วัตถุดิบที่เหลือนะครับ ก็จะมีใบมะกรูดครับ ตะไคร้ ข่า ต้นหอมผักชีครับ ผักชีฝรั่งครับผม แล้วก็มีมะนาวนะครับ อันนี้เราไว้ใส่น้ำจิ้มนะครับผม แล้วก็จะมี รากผักชี กระเทียม พริกจินดาแดงนะครับ แล้วก็นายก็จะใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะครับ ตอนต้มนะครับผม เพื่อดับกลิ่นคาวนะฮะ แล้วก็จะมีผักกับก็จะมีมะเขือกะหล่ำปีครับ แล้วก็แตงกวาครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยครับ ครับ พอเริ่มแรกเลยนะครับ นายก็จะเอาตะไคร้มาทุบแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้นะครับผม แล้วก็ตามด้วยข่าอ่อนนะครับ พอหั่นข่าเสร็จเรียบร้อยครับ ก็พักไว้ก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ไปเตรียมผักใส่น้ำจิ้มครับ เริ่มจาก ผักชีฝรั่งครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีครับผม หั่นทุกอย่างให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วฉีกใบมะกรูดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาตำน้ำจิ้มกันครับผม เราใส่เกลือลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริก กระเทียม รากผักชี แล้วก็ใบมะกรูดครับ โขลกให้ละเอียดเลยครับผม พอทุกอย่างละเอียดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันครับ เริ่มจากน้ำตาลก่อนเลยนะครับ ผงนัวตามใจชอบครับ แล้วก็น้ำปลาตามใจชอบเหมือนกันครับผม แล้วเรามาเพิ่มความแซ่บด้วยมะนาวนะครับ ใส่ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบเปรี้ยว ใส่เยอะได้เลยครับผม เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับผม เสร็จแล้วชิมรสชาติได้เลยนะครับ ว่ารสชาติที่เราต้องการหรือยังนะครับผม ถ้าได้รสชาติที่เราต้องการแล้วก็ใส่ผักที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปคลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งนะครับผม ทุกท่านสามารถปรุงเพิ่มได้ตามที่ต้องการนะครับ แต่นายก็ได้น้ำจิ้มรสเด็ดที่นายก็ต้องการแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวนายก็จะตั้งหม้อนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไป ใส่เครื่องต้มยำแล้วก็มะขามเปียกลงไปครับ พอน้ำเดือดครับ ใส่หอยลงไปได้เลยนะครับ พอหอยเริ่มสุกนะครับ ใช้ทัพพีนะครับ คนหอยให้ฝาหอยออกจากตัวนะครับ คนไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าฝาหอยจะเปิดอย่างนี้เลยครับ พอฝาหอยเปิดจากตัวแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ รอให้เย็นสักนิดนึงครับ เท่านี้นะครับ ต้มหอยโข่งของเราก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟครับผม หอมสมุนไพรมากๆเลยครับทุกท่านครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูต้มหอยโข่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปช่องนายก้อสไตล์นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่เมนูหน้าครับ เมนูนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ